ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาฉบับสายด่วนของแม่นรินทร์ วันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 แนวทางสายด่วนลาวพัฒนางวดนี้ ฟัน 02 ชุดจับวิน 27 50 ถ้าชอบอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่นรินทร์ บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ